เรียกว่าเป็นคอมวยคอกีฬาจริงๆครับทุกคน นี่วันนี้เราก็เอาเสื้อบาสนะมาพับนะเพื่อจะเอาไว้ใส่ออกกำลังกายที่บ้านใช่ไหมนี่ก็อย่างที่บอกนะเคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับ อุปกรณ์เยอะมีหมดนะครับ มีหมดนะ ตัวนี้ก็ชอบนี่ Fairtex ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะอันนี้ก็จะมีเสียงคนก็ร้องคาราโอเกะหน่อยนะครับ <laughs> สายคาราโอเกะมาละ
นี่ตัวนี้สีสวย
อันนี้จะสีสวยนี่ตอนนี้แม่บ้านกำลังพับให้
นี่เก๋มาก
อันนี้เก๋ อันนี้จะเป็นไซส์อะไรเอ่ยนี่ไซส์ L นะคะ มีนี่เลยเห็นนะ นี่ อันนี้ของ Fairtex นะครับ ถ้าของ Fairtex เนี่ยก็จะแหวกแหกขานะคะ ก็จะเห็นขาขาวแบบนี้นะครับ เนี่ย ส่วนใหญ่ Fairtex มันจะชอบแหกขาจะเป็นยัง <laughs> แต่ว่าใส่ดีนะครับ ถ้าอันนี้จะเป็นของยิมมวยนะ เดี๋ยวต้องโชว์สีชมพูสิ โชว์สีชมพูนะสีชมพู สีชมพูหรือสีแดงก็ได้
สีชมพูก็ได้
หันหน้ามา อันนี้จะมีคำว่าหยก
เอาไหน
นี่ข้างหน้า อันนี้จะมีคำว่าหยกนะครับ ที่นะครับ อันนี้เราก็ต่อยที่ไฟท์คลับมวยไทยยิมนะครับ ใครที่อยากไปก็ไปได้
อ่า
ทางตลาดหนองบัว สีแดงก็มี <laughs> มีหลายสี <laughs> มีหลายสีนะครับหยก
อันนี้ก็เก๋
ถ้าอันนี้จะเก๋มากครับ อันนี้เป็น Fairtex อันนี้ข้างๆก็จะเอา
แม่พ่อ
ข้างๆก็จะเป็นหนัง อันนี้นะแม่บ้านเพิ่งซักตากเสร็จนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นของ Fairtex ครับ Fairtex มวยไทย ถ้าอันนี้ใส่ได้2 ปีแล้วทุกคนคุ้มมากนะ ตัวละประมาณ990หรือประมาณ1,000กว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนที่เป็นคอมวย สนับแข้งก็มีนะครับ แต่ไม่ขายนะครับ <laughs> เอาไว้ใช้เอง